เกิดเป็นไทยแล้วใจต้องสู้
ด้วยเป็นที่ปรากฏความแน่ชัดว่าการบริหารราชการแผ่นดิน โดยรัฐบาลรักษาการปัจจุบัน ได้ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งแบ่งฝ่าย สลายความรู้รักสามัคคีของชนในชาติอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทยจึงมีความจำเป็น ต้องยึดอำนาจการปกครองแผ่นดิน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
วันนี้เราจะมาย้อนรอยเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์รัฐประหาร สิบเก้า กันยา เราจะมาดูกันว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่มันนำไปสู่เหตุการณ์รัฐประหารในครั้งนั้น
เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยที่นำไปสู่สุญญากาศทางการเมืองไงครับเช่นเหตุการณ์หนึ่งคือการที่คุณทักษิณไปพูดในเวทีของรัฐที่นครสวรรค์นะครับ
นครสวรรค์ได้มอบความไว้วางใจให้กับรัฐบาล โดยการเลือกสสรัฐบาลทั้งจังหวัด แน่นอนครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมาก็ต้องได้รับสิทธิ์ในการที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษก่อนนะครับจังหวัดที่ไว้วางใจเราน้อยก็ไปทีหลัง
เหตุการณ์นี้ผมจำได้นะครับเพราะวันนั้นผมดูทีวีอยู่แล้วผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงพูดแบบนี้การพูดแบบนี้นะมันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการแบ่งแยกประชาชนเลยทีเดียวแล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นมันมีอะไรต่อไหมฮะ
มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าทุจริตเชิงนโยบายครับคือมีการแก้กฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองเช่นลดภาษีสรรพสามิตสำหรับกิจการโทรศัพท์มือถือจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแถมภาษีพวกนั้นเนี่ยนะเอาไปจ่ายหักค่าสัมปทานได้อีกต่อนึงด้วยทำให้รัฐบาลเนี่ยสูญเสียรายได้ที่ควรจะได้จากสัมปทานของบริษัทชินคอร์ปไปถึง หกหมื่น กว่าล้านบาท ทีนี้เข้าสู่ช่วงมกราคมสี่เก้าคุณทักษิณยังไงล่ะครับเขาก็ขายหุ้นที่ครอบครองทั้งหมดของชินคอร์ปให้กับบริษัทเทมาเซกมูลค่ารวมทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท
อืม แล้วอย่างนี้สื่อมวลชนในช่วงนั้นเนี่ยเขาวิจารณ์กันยังไงบ้างไหมฮะ
ด่ากันเละสิครับ
ครับ
แต่ว่ามีความพยายามในการปิดปากคนที่วิจารณ์การทำงานของภาครัฐ อย่างเช่นที่เห็นชัดๆคือมีการปลดรายการของคุณสนธิลิ้มทองกุลออกจากผังรายการช่องโมเดิร์นไนน์นะครับเพราะว่าเขาไปวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลจนคุณสนธิต้องไปจัดรายการกลางถนนแล้วก็พัฒนามาเป็นม็อบพันธมิตรมีการชุมนุมเป็นระยะระยะสร้างความวุ่นวายในช่วงนั้นเนี่ยครับ
เอาชาติเป็นตัวตั้งเอาความมั่นคงเป็นตัวตั้ง แล้วก็ออกไปแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมือง
จำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยนักวิชาการนักหนังสือพิมพ์องค์กรพัฒนาเอกชนแล้วก็กลุ่มการเมืองต่างๆเนี่ยถึงขนาดว่าออกมาเรียกร้องขอนายกพระราชทานมาตราเจ็ด
ใช่ครับในหลวงท่านจึงออกมาบอกว่าไม่ได้ท่านมีความเดือดร้อนที่เอะอะไรก็จะไปขอนายกพระราชทานจากท่าน
นี่ขอสอนนายกว่า ไม่ใช่นายกเดือดร้อน แต่ พระมหากษัตริย์เดือดร้อน อาจจะอยากให้พระมหากษัตริย์เดือดร้อนไหมไม่รู้นะ
ซึ่งมันไม่ใช่แนวทางในระบอบประชาธิปไตย ถ้าคุณไปอ้างมาตราเจ็ดของรัฐธรรมนูญมันเป็นการอ้างที่ผิดครับ อ้างไม่ได้ คุณทักษิณเขาก็เลยแก้เกมด้วยการประกาศยุบสภาซะเลยแล้วก็เลือกตั้งใหม่ แต่ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นฝ่ายค้านตอนนั้นเนี่ยไม่ส่งผู้สมัครลงครับ
อ่าผมจำได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีการจ้างพรรคเล็กๆให้มาลงสมัครเลือกตั้งแทน
ใช่ครับ แล้วก็ปรากฏว่าประชาชนเนี่ยไปลงคะแนนโนโหวตถึง เก้า ล้านกว่าคนนะครับ
หลังจากตอนนั้นเนี่ยก็ต้องมีการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนตัดสินว่าการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยเป็นยังไงแล้วผลที่ออกมาก็คือเป็นโมฆะ
โมฆะ แล้วก็ต้องประกาศวันเลือกตั้งใหม่ไปเป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคม สี่เก้า แล้วสถานการณ์ก็วุ่นวายแบบนี้มาตลอดจนเริ่มเกิดสุญญากาศทางการเมืองครับ จนกระทั่งวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า ในขณะที่คุณทักษิณซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการไปประชุมสมัชชาใหญ่ที่องค์การสหประชาชาติที่อเมริกานะครับ ช่วงเวลานั้นพลเอกสนธิบุญยรัตกลินก็เลยเข้ายึดอำนาจ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ ตามที่คณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้ทำการยึดอำนาจการปกครองได้เรียบร้อยแล้ว
โดยใช้ชื่อว่าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ
คือตอนนั้นน่ะจริงๆแล้วสถานการณ์ทางด้านการเมืองนี้มันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่าเอาเป็นว่าทุกฝ่ายสร้างเงื่อนไขให้มันเริ่มถึงทางตันดีกว่าครับ ใช้แบบนี้ดีกว่า
แล้วก็มันก็มีคนที่กล่าวหากันว่ารัฐประหารในครั้งนั้นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าก็อยู่เบื้องหลังอีกแล้วอย่างเงี้ยจริงไหมฮะ
คืออย่างนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนจับประเด็นตรงนี้ให้ดีๆ ขนาดเขาพยายามไล่ทักษิณออก แล้วขอนายกพระราชทานมาตราเจ็ดเนี่ยในหลวงท่านยังออกมาพูดเลยครับว่าทำแบบนี้ท่านเดือดร้อนไม่ถูกตามหลักประชาธิปไตย
ครับ
อีกอย่างนะครับ ชื่อคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เนี่ยอันนี้ก็มาจากชื่อระบอบประชาธิปไตยของไทยไงครับ ทีนี้ปรากฏว่าสื่อต่างชาติเขาเอาไปแปลผิดๆว่าเป็นการยึดอำนาจในนามของในหลวง เป็นการปฏิรูปการปกครองซึ่งมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้นำบ้าง ซึ่งมันไม่ใช่เลย ทีนี้พอเขาเห็นว่าสถาบันได้รับความเสียหาย สื่อต่างประเทศเข้าใจผิด เขาก็เปลี่ยนชื่อเอาคำว่าอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขออก เพื่อให้รู้ว่าในหลวงท่านไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย แล้วคิดดูง่ายๆนะครับ ถ้าในหลวงท่านต้องการจะลงมายุ่งเกี่ยวจริงเนี่ยท่านไม่ต้องรอให้มีการปฏิวัติหรอกครับ ท่านแค่เซ็นพระราชทานนายกมาตราเจ็ดตามที่หลายฝ่ายเรียกร้อง จบถูกป่ะครับ แต่ในหลวงท่านเข้าใจรัฐธรรมนูญดี ท่านเห็นว่ากลไกของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยยังไปต่อได้ ก็ควรให้ดำเนินต่อไป แต่ทุกฝ่ายกลับไปสร้างเงื่อนไขกันขึ้นมาจนทำให้เกิดการรัฐประหารขึ้นไงครับ
คือหลายๆคนก็จะบอกว่ารัฐประหารมันไม่ใช่ทางออกที่ดี เขาบอกว่ามันเป็นการตัดตอนประชาธิปไตย มีอะไรทำไมไม่ปล่อยให้ประชาชนได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ให้ระบอบประชาธิปไตยมันพัฒนาของมันไป จริงๆแล้วเนี่ยเขาวิจารณ์กันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทหารเนี่ยอยากจะฮุบอำนาจเอาไว้ในมือ อยากจะเอาสถานการณ์มาอ้างแค่นั้นเอง
ไม่มีใครอยากให้เกิดรัฐประหารหรอก แต่ว่าในสายตาของทหารน่ะเขาก็มองว่ามันสุ่มเสี่ยงให้เกิดวิกฤตการณ์ของประเทศทำให้เหตุการณ์บานปลายไม่รู้จบ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันจนเป็นเงื่อนไขนำไปสู่การรัฐประหารใช่ไหมครับ มันก็วนลูปกันอยู่อย่างเงี้ยประชาธิปไตยของประเทศมันก็ไม่ไปไหนสักที คุณอยากให้มันเป็นอย่างนี้เหรอครับ ผมคนหนึ่งอ่ะไม่เอา
จริงๆผมว่าการรัฐประหารที่ผ่านๆมาเนี่ยพวกเราควรได้บทเรียนจากมันได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารนักการเมืองหรือว่าประชาชนเนี่ยจริงๆควรจะเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วว่าการพูดคุยกันรับฟังเหตุผลกันบ้าง แล้วก็บังคับใช้กฎหมายให้มันเท่าเทียมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
และที่สำคัญที่ผมอยากย้ำนะครับ ทุกฝ่ายอย่าสร้างเงื่อนไข อย่าให้โอกาสให้ใครก็แล้วแต่ในอนาคตเอามาเป็นข้ออ้างได้อีกว่า เป็นเพราะสถานการณ์เดินทางมาถึงทางตันทำให้ต้องเกิดการรัฐประหาร ไม่งั้นนะครับ ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย มันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้แหละ